สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนถ้ายังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆ ให้ดูทุกๆวันฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆฝากสนับสนุนช่องของผมด้วยนะครับ เรามีสินค้าดีๆ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ มีสินค้าดีมีคุณภาพให้บริการขอขอบคุณ FC ทุกๆ คนที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆ ที่ผมตั้งใจทำมาให้ดูก่อนใครขอขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ทุกๆ ปีในช่วงระหว่างเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ฝูงวิลเดบีสประมาณ 2 ล้านตัวจะเริ่มต้นการเดินทางจากบริเวณปล่องภูเขาไฟเอนเกรองอโร เพื่ออพยพไปยังท้องทุ่งอันกว้างใหญ่ของเซเรนเกที ซึ่งเต็มไปด้วยทุ่งหญ้าระบาดสั้นๆ ที่เป็นแหล่งอาหารชั้นเลิศในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน ช่วงเวลาที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารนี้ สัตว์ป่าที่สำคัญที่สุดในเซเรงเกติคือวิลเดบีสแอนทิโลปหน้าตาพิลึกที่การอพยพอันเก่าแก่ของมันทำให้เกิดวัฏจักรอันซับซ้อนของชีวิต ทันทีที่พระอาทิตย์ขึ้นในมาไซมาราผมดื่มกาแฟจากกระติกกับเอไกเอกาลาเล่มักคุเทศชาวเคนยา เรานั่งดูวิลเดบีสสองสามตัวกินหญ้าอยู่หน้ารถแลนด์โรเวอร์ พวกมันอยู่ใกล้จนเราได้ยินเสียงเคี้ยวหญ้างุบงับ1 ชั่วโมงก่อนหน้านี้ เราเห็นสิงโตเพศเมียสองตัวฆ่าลูกควาย แต่วิลเดบีสฝูงนี้ดูไม่สำเหนียกถึงอันตรายใดๆ ผมถามเอไกว่าเขาคิดว่าวิลเดบีสโง่ไหม ไม่มีสัตว์ที่โง่หรอกครับ เขาบอกบางตัวแค่ฉลาดกว่าตัวอื่นๆ แต่เขาตั้งข้อสังเกตว่าผมไม่ใช่คนแรกที่ตั้งคำถามนี้วิลเดบีสทำให้มนุษย์ที่อยู่ใกล้ชิดกับมันที่สุดมาหลายร้อยปีอย่างชาวมาไซ และชนเผ่าอื่นๆ ในภูมิภาคสับสนมึนงงตำนานพื้นบ้านเรื่องหนึ่งเล่าว่าวิลเดบีสเกิดจากอวัยวะเหลือๆของสัตว์อื่น ได้หัวจากหมูป่าวอร์ดฮอกคอจากควายลายจากม้าลาย และหางจากยีราฟเอไก่เล่าให้ผมฟังเรื่องทำนองนี้ มีหลายสำนวนรวมถึงสำนวนหนึ่งที่บอกว่าวิลเดบีสได้สมองจากหมัด แม้อาจเป็นเพียงตำนานแต่ก็ฟังดูเข้าท่าทีเดียววิลเดบีสหน้าตาตลก และหัวทื่อจริงๆ เขาเล็กๆ กับตาจิ๋วๆนั้นดูเล็กเกินควรไปหลายเท่าเมื่อเทียบกับหน้าที่ยื่นยาวเป็นพิเศษ และลำตัวของมันก็ดูผิดส่วนจนชวนอึดอัดจากหนอกหนาบริเวณหัวไหล่ที่สอบลู่ลงสู่บั้นท้ายความกำยำเฉพาะส่วนหน้านี้ถ่วงสมดุลอยู่บนช่วงขาผอมยาวที่ทำให้ท่าเดินของมันเกะกะเก้งก้างยิ่ง วิลเดอร์บีสกระโจนลงตอลิ่งชันริมแม่น้ำมาราระหว่างการเดินทางตามหาน้ำ และทุ่งหญ้าระบาดในแต่ละปีวิลเดอร์บีสราว 1.3 ล้านตัวติดตามฝนที่ตกตามฤดูกาลเป็นวงรอบตามเข็มนาฬิกาจากแทนซาเนียเข้าสู่เคนยาแล้วกลับมานับเป็นการอพยพบนบกขนาดใหญ่ที่สุดในโลก แล้วธรรมชาติสร้างแฟรงเกนสไตน์แห่งอาณาจักรสัตว์นี้ขึ้นมาได้อย่างไร เพื่อหาคำตอบผมโทรศัพท์หาแอนนาเอสเตสนักนิเวศวิทยา ซึ่งทำงานในแทนซาเนีย ฉันขอหยุดคุณตรงนั้นเลยค่ะเธอบอก และเสริมว่าพ่อฉันจะโกรธถ้ามีใครคิดดูถูกวิลเดอร์บีส ผมโทรศัพท์หาเธอ เพราะบิดาของเธอริชาร์ดเอสเตสนักชีววิทยาสัตว์ป่า เป็นผู้เขียนหนังสือโลกของกนู The Genius World กนูออกเสียงว่ากู นูเป็นชื่อเรียกวิลเดอร์บีสของชนเร่ร่อนยุคแรกในแอฟริกาจากเสียงคำราม และเสียงร้องแบบวัว บอกเล่าประวัติชีวิตของวิลเดอร์บีสไว้อย่างละเอียด และให้ข้อมูลโต้แย้งอย่างครอบคลุมทุกเรื่องที่พูดตลกเกี่ยวกับมัน เธอเสนอให้พิจารณามาตรวัดความสำเร็จทางวิวัฒนาการประการหนึ่งนั่นคือประชากรในแง่นี้วิลเดอร์บีสซึ่งมีมากกว่า 1.3 ล้านตัวถือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในเซเรงเกต ช้างมีจำนวนราว 8,500 ตัวเท่านั้นสิงโต ก็มีอยู่แค่ 3,000 ตัวกาเซลทอมสัน และมาลายซึ่งถือเป็นคู่แข่งที่ใกล้เคียงที่สุดของมันมีชนิดละไม่กี่แสนตัวไล่หลังวิลเดอร์บีสทั้งคู่ เดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีก่อนเริ่มการอพยพขึ้นเหนืออันทรหดวิลเดอร์บีส รวมถึงม้าลายจำนวนมากที่เดินทางร่วมฝูงรวมตัวกันกินหญ้า และตกลูกบนทุ่งหญ้าใกล้ชายแดนทางใต้ของอุทยานแห่งชาติเซเรงเกตในแทนซาเนียในแต่ละปีวิลเดอร์บีสวัยอ่อนครึ่งล้านตัวเกิดที่นี่ โดยเฉลี่ยแล้ววันละ 24,000 ตัวลูกวิลเดอร์บีสเดินได้ภายในไม่กี่นาทีหลังคลอด เอสเตสตั้งข้อสังเกตว่าความสำเร็จนี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับอวัยวะหน้าตาประหลาด ซึ่งล้วนเป็นการปรับตัวที่ได้รับการปรับแต่งงออย่างดีตลอด1 ล้านปี เพื่อช่วยให้พวกมันเดินทางได้ไกลมากๆ และใช้ประโยชน์จากระบบนิเวศพิเศษเฉพาะตัวของเซเรงเกตได้เต็มที่เขาขนาดเล็กหมายถึงการแบกน้ำหนักน้อยกว่าขณะเดินทางไกล หรือว่ายข้ามแม่น้ำและมีแนวโน้มจะเกี่ยวพุ่มไม้รกทึบน้อยกว่าจมูกแบนเอื้อต่อการเล็มหญ้าแบบเครื่องตัดหญ้าแผ่นหลังลาดลู่ ช่วยให้ท่วงท่าการเดินมีประสิทธิภาพสูง ส่วนข้อเท้าก็มีความยืดหยุ่นที่เอื้อให้สปริงตัวดีเวลาวิ่งทั้งสองอย่างช่วยประหยัดพลังงานระหว่างการอพยพครั้งใหญ่ได้ และไม่ว่าจะเงอะงะงุ่มง่ามหรือไม่มันก็เร่งความเร็วได้ถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วพอจะหนีไฮยีนา และสิงโตได้มันดมกลิ่นหาบริเวณที่ฝนตกได้ดี และจะมุ่งหน้าไปยังทิศทางที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองไกลๆ ซึ่งกว่าฝูงของมันจะไปถึงหญ้าก็ระบัดแล้ว แต่การปรับตัวที่น่าประทับใจที่สุดของวิลเดอร์บีสคือกลยุทธ์การให้กำเนิดลูกหลานเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมพวกมันจะรวมฝูงบนทุ่งราบที่ผมกับช่างภาพชาลีแฮมิลตันเจมนั่งเครื่องบินผ่านตอนนั้นหญ้าจะยังสดเขียว เพราะได้ฝนตามฤดูกาลและดินภูเขาไฟที่อุดมไปด้วยธาตุอาหารวิลเดอร์บีสไม่ซ่อนลูกอ่อนเหมือนแอนทิโลปชนิดอื่นๆแม่วิลเดอร์บีสท้องแก่จะตกลูกทันทีในพื้นที่เปิดโล่งลูกวิลเดอร์บีสราว 500,000 ตัวจะทยอยเกิดในช่วง 3 สัปดาห์หรือตกวันละประมาณ 24,000 ตัว 7 นาทีหลังออกจากท้องแม่ ลูกวิลเดอร์บีสก็ลุกขึ้นยืนได้แล้ว และจะวิ่งไปกับแม่ได้ภายใน 24 ชั่วโมง ก่อนเดินทางไปเซเรงเกติผมอ่านเรื่องของนักนิเวศวิทยาหนุ่มผู้พลิกมุมมองที่นักวิทยาศาสตร์มีต่อวิลเดอร์บีสไปตลอดกาลโทนี่ซินแคลเติบโตในแทนซาเนียและศึกษาด้านสัตววิทยาที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดจากนั้นใช้เวลากว่า 10 ปีนับประชากรสัตว์ในเซเรงเกต เมื่อเดือนเมษายนปี 1982 เขาเดินทางไปแอฟริกาใต้เพื่อร่วมการประชุมของนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเขากับไมนอร์ตัน กริฟฟิธนักนิเวศวิทยาอีกคนประกาศการนับจำนวนสัตว์กีบฝูงใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยบันทึกได้ แต่เพื่อนนักวิทยาศาสตร์ในพริทอเรียกหลับไม่กระตือรือร้นไปด้วยสิ่งที่ผมเจอก็คือคนพากันลุกขึ้นพูดว่านี่เป็นเรื่องไร้ความรับผิดชอบที่สุดที่ผมเคยได้ยิน เขาเล่าขณะที่เราคุยกันผ่านซูม เราควรจะฆ่าพวกมันครึ่งหนึ่งต่างหาก ซินแคลบอกว่านั่นคือแนวคิดหลักที่นักวิทยาศาสตร์จำนวนมากยึดถือพวกเขาเชื่อว่าประชากรสัตว์ป่าจำเป็นต้องถูกควบคุมให้อยู่ในระดับสมดุล ต้องควบคุมพวกมันไว้ครับ เขาอธิบายความคิดดังกล่าวให้ผมฟัง ไม่เช่นนั้นพวกมันจะบ้าคลั่งและทำลายทุกอย่าง ซินแคลไม่เห็นด้วย ผมคิดว่าเราสามารถสาธิตให้เห็นว่าทำไมประชากรวิลเดอบีสในเซเรงเกตจึงไม่เป็นแบบนั้นได้ครับ ซินแคลตระหนักว่าเซเรงเกตพลิกชโมกลายเป็นสถานที่ที่มนุษย์ตัวเป็นจำนวนน้อยนิดถ้าจะมีอยู่บ้างจดจำได้ และพลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงนี้ ก็คือวิลเดอบีสผู้ต่ำต้อยในตอนนั้นแนวคิดสิ่งมีชีวิตหลัก Keystone Species หรือสัตว์ชนิดเดียวที่ส่งผลสำคัญต่อโครงสร้าง และสุขภาวะของระบบนิเวศยังค่อนข้างใหม่ก่อนหน้านั้นสิ่งมีชีวิตหลักที่ได้รับการระบุล้วนเป็นสัตว์นักล่าอันดับสูงทั้งสิ้น แต่ในเซเรงเกตสิงโต ไม่ใช่เจ้าป่าเหยื่อของมันต่างหากที่ใช่ พูดกันตรงๆซินแคลบอกผมว่า ไม่มีเซเรงเกตอย่างน้อยก็เซเรงเกตที่เราจำได้ถ้าไม่มีวิลเดอบีสครับ